Did you get ready in the dark or something? 'Cause you look like a beautiful nightmare. Don't you know?
ค่ะคลิปหน้าเจอกันนะคะ แต่งหน้าสายฝอจัดไปเป็น challenge ตัวเองด้วยนะคะ ว่าจะกลายเป็นสายฝอได้ไหมเนื่องจากตัวเองเนี่ยหน้าไม่ออกฝอเลยนะคะ ถึงจะแต่งตัวเป็นฝอแค่ไหนก็ตามหน้าก็ไม่ออกฝอเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Dearector Channel นะคะ ก็จากคำขอที่เพื่อนได้ขอกันเข้ามาใน ไอ จี Story เนาะเดียก็จัดให้ตามคำขอแล้วนะคะ กลายเป็นลุคสายฝอปากแดงมีกระแบบนี้เนาะถ้าเพื่อนๆอยากรู้แล้วว่าทำยังไงเนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจก่อนนะคะ แล้วก็ไปดูกันเลยค่ะ
เริ่มกันเลยจ้าอ่าอันแรกก่อนนะคะ ก็ใช้มิซูมิตัวดีตัวเดิมนะคะ ทาไปให้ทั่วหน้านะคะ เพื่อป้องกันแสงแดดไม่ให้มาโดนหน้าเราเลยนะคะ หลังจากนั้นก็ใช้นะคะ primer นะคะของ Canmake นะคะ ทาไปบริเวณที่เป็นรูนะคะ รูบนหน้านะคะ ทาให้ทั่วนะคะ หลังจากนั้นก็ใช้คอนซีลเลอร์ของ Maybelline นะคะ กบไปที่สิวนะคะ รอยสิวทุกจุดนะคะ แล้วก็ใช้ฟองน้ำหัวตัดนะคะ มากดทับไปอีกรอบนะคะ ให้มันนวลเนียน แล้วก็ใช้โจวีน่าผสมกับศรีจันทร์นะคะ สี่ศูนย์หนึ่ง กับ หนึ่งสามศูนย์ นะคะ เอามาทาให้ทั่วเลยนะคะ แล้วก็เซตด้วยสเปรย์น้ำแร่นะคะ น้ำแร่คิวเพสนะคะ แล้วก็บำรุงปากด้วยนะจ๊ะ
เห็นรอยที่มันยังเหลือไหมคะ ก็ใช้นะคะ รองพื้นที่มันยังเหลือนะคะ มากดทับอีกรอบนะคะ ให้หน้าไม่เหลืออะไรเลย ให้นวลเนียนเลยนะจ๊ะ หลังจากนั้นมาโซนตากันบ้างนะคะ ตาเนี่ยใช้มิลล่าคัลเลอร์นะคะ ใช้สีพีชนะคะ เอามาทาให้ทั่วเปลือกตานะคะ ทั้งบนทั้งล่างนะคะ ทาไปให้ทั่วเลยนะคะ ให้มันนวลเนียนนะจ๊ะ แล้วก็ใช้แปรงเกลี่ยนะคะ แล้วก็ใช้สีแดงนะคะ แดงแบบประมาณว่าโดนผัวตบมาเลยนะคะ ที่หางตานะคะ ให้เห็นชัดแต่ไกลเลยนะคะ แล้วก็ใช้สีส้มอ่อนนะคะ เอามาผสมนะคะ แล้วก็ใช้แปรงเกลี่ยอีกรอบนะคะ ให้มันนวลเนียนเลยนะจ๊ะ หลังจากนั้นนะคะ เราใช้สีน้ำตาลนะคะ ในการขัดเบ้าวันนี้เราต้องมีเบ้านะคะ ให้มันเห็นชัดเลยนะคะ สีน้ำตาลนะคะ มาทำ smoky eye เบาๆนะคะ แล้วก็ใช้สี rose gold นะคะ เอามาทาตรงเปลือกตาตรงกลางนะคะ เพื่อให้มันแบบเห็นเด่นลงออกมานะคะ อ่าก็จะได้ทั้งบนทั้งล่างนะจ๊ะ แล้วก็ใช้สีพีชอ่อนที่สุดนะคะทาไปที่หัวตานะคะ ทั้งซ้ายทั้งขวานะคะหัวตาให้เด่นกันบ้างนะคะ ใช้ตัวนี้เลยนะคะ สีขาวมุกนะคะ มันทำให้หัวตานะคะ เห็นแบบประมาณว่าตื่นมากินกาแฟสิบแก้วนะคะ แล้วก็ใช้ glitter นะคะ glitter สีขาวนะคะ เอามาทาตรงกลางอีกทีนะคะ เพื่อให้มันเห็นเด่นชัดนะคะทาไปให้ทั่วเปลือกตาตรงกลางเลยนะคะ หลังจากนั้นมาปัดคิ้วนะคะ เคลียร์คิ้วก่อนนะคะ แล้วก็ใช้คอสลุกนะคะ กาวติดขนตานะคะ มาปัดให้คิ้วน้องดกดำนะคะ ประมาณมีขนคิ้วมาตั้งแต่กำเนิดนะคะ ปัดไปให้ทั่วเลยนะคะ แล้วก็ใช้อายแชโดว์สีน้ำตาลนะคะ เอามาเขียนนะคะหางคิ้วนะคะ ครั้งนี้เนี่ยจะเขียนให้เห็นชัดหน่อยนะคะ เพราะว่าเราต้องการเป็นสายฝอใช่ไหมคะ ฝอก็ต้องคิ้วคมนะคะ เอาหางให้คมๆเลยนะคะ แบบบาดเลือดออกเลยนะคะอ่าแล้วก็ใช้แปรงนะคะมาปัดอีกรอบหนึ่งนะคะ เคลียร์นะคะ แล้วก็ใช้ Brow It by น้องฉัดนะคะมาสคาร่านะคะ มาปัดหัวคิ้วให้คิ้วดูตั้ง แล้วก็มีขนคิ้วเรียงสวยนะจ๊ะ อ่าคิ้วก็จะสวยเป๊ะปังอลังการเวอร์แบบนี้เลยนะจ๊ะ หลังจากนั้นมาที่ตากันบ้างนะคะ ใช้ Brow It เหมือนเดิมนะคะ เอามาที่ inliner นะคะ เขียน inliner ข้างในนะคะ แล้วก็ใช้แปรงหัวตัดนะคะ มาทำ inliner บางๆข้างนอกก่อนนะคะหลังจากนั้นก็ใช้แป้งนะคะ แป้งไม่มีสีนะคะ เอามาปัดให้ทั่วหน้าเลยนะคะ เพื่อเซตรองพื้นให้อยู่กับเราไปอย่างเนิ่นนานนะจ๊ะ แล้วก็ใช้สเปรย์เซตอีกหนึ่งรอบเลยจ้า ฉีดนะคะ แล้วก็ได้หน้าประมาณนี้นะคะ มาต่อที่ขนตากันบ้างนะคะ ขนตาของเราเนี่ยใช้ไฟแช็กนะคะ มารนไปที่ที่ดัดขนตาก่อนนะคะ แล้วก็ปล่อยให้มันหายร้อนสักพักนะคะ แล้วก็เอามาดัดที่ขนตานะคะ เพื่อให้ขนตาแบบเด้งดึงดังดึงดึงเลยนะคะ แล้วก็ใช้ Brow It นะคะ อันนี้จะเป็นแปรงแบบหัวแปรงนะคะ เอามาปัดให้ทั่วเลยนะคะ ให้ขนตามันเรียงเส้นนะคะ หลังจากนั้นใช้ Essence Eyeshadow นะคะ เอามาสีขาวนะคะ เอามาไฮไลท์นะคะ ตรงหัวหัวคิ้วใต้คิ้วข้างล่างนะคะ ไฮไลท์นะคะ แล้วก็ใช้ Day and Night Eyeshadow นะคะ เอามา contour หน้านะคะ contour ครั้งนี้จะจะ contour ให้เห็นชัดหน่อยนะคะ เพราะว่าเราต้องการเป็นสายฝอที่หน้าตอบแบบประมาณว่าน้ำหนักแค่ สี่สิบ กิโลนะคะ ตอบไปทั้งหน้าทั้งคอทั้งเหนียงเลยนะคะค่ะ contour ไปให้ทั่วเลยนะคะทำปากจูๆนะคะ แล้วก็ contour ลงไปเลยนะคะ ตรงไหนที่มันดูใหญ่ดูแบบเยอะนะคะ ก็ contour ไปเลยจ้าเห็นชัดๆนะคะ ครั้งนี้ หลังจากนั้นใช้แปรงเล็กๆนะคะ มา contour จมูกนะคะ ปีกจมูกที่กว้างของเราก็เอาให้มัน มิดนะคะ ปิดให้มิดชิดนะคะ contour ไปเลยนะคะ ตรงปลายจมูกแล้วก็ตรงหัวตานะคะ หลังจากนั้นนะคะมาที่แก้มนะคะ ใช้ของมีนะคะ สีชมพูตุ่นนะคะ มาตรงโหนกโหนกแก้มนะคะ ปัดเฉียงเฉียงขึ้นนะคะ แล้วก็ทำให้มันเห็นชัดๆนะคะอ่าแล้วก็ใช้ไฮไลท์ของ U Star นะคะ อันนี้เป็นครีมนะคะ ตรงจมูกนะคะ จมูกแก้มนะคะ โหนกแก้ม อันใด ๆ ที่เราต้องการจะไฮไลท์ก็ใส่เข้าไปนะคะ แล้วก็ใช้ของ Kiss Beauty อีกหนึ่งรอบนะคะ ไฮไลท์แบบเห็นเป็นหนังปลาชัดเจนนะคะวิงวิงแบบนี้นะคะ ไปให้ทั่วเลยนะจ๊ะ ตรงไหนที่อยากไฮไลท์เราต้องฟาดหนักๆเลยนะคะมาปากกันบ้างนะคะ ครั้งนี้จะเป็นสีนูดลงก่อนนะคะ นูดชมพูนะคะแล้วใช้แปรงเกลี่ยๆแล้วก็มาติดขนตานะคะ ก็ได้ประมาณนี้นะคะ
ปัดมาสคาร่าแก้อีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็ใช้ Browit นะคะ มาเติมกระปลอมลงไปนะคะ เป็นฝรั่งมีกะนั่นเองนะคะ แล้วก็ใช้สเปรย์น้ำแร่เซตอีกหนึ่งรอบจ้ะ ยังไม่พอนะคะ ใช้ ที ซี อี นะคะ สีแดงนะคะ ทาไปให้ทั่วปากแล้วก็เกลี่ยนะคะ แล้วก็เคที่ดอตินนะคะ มาทาข้างในปากนะคะ แล้วก็สีส้มอ่อนคิวเพสนะคะ มาทาเหมือนประหนึ่งว่ากินมาสิบแก้วแล้วนะจ๊ะ
นี่นะคะก็คือ finish look ในวันนี้นะคะ ก็จากคำขอที่เพื่อนๆได้ขอกันเข้ามานะคะ ว่าอยากให้น้องเดียกลายเป็นสายฝอนะคะ ก็ได้มากที่สุดก็คือประมาณนี้แล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เดียด้วยนะคะ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้ด้วยเนาะจะได้ไม่พลาดทุกคลิปวิดีโอที่เดียจะได้อัพลงไปค่ะอาวันนี้ลากันไปก่อนนะคะ เดียขอตัวไปถ่ายรูปต่อก่อนนะคะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ